เคยสงสัยไหมว่า ในความงามเงียบสงบของป่าดิบชื้นเกาะช้างนั้น ซุกซ่อนเรื่องราวลึกลับจากยุคสงครามโลก ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เกาะช้างกลายเป็นฐานที่หลบซ่อนของทหารไทยและญี่ปุ่น พวกเขาซ่อนตัวอยู่ในป่าดงดิบเหล่านี้ หลบภัยจากศัตรู และเตรียมพร้อมสำหรับการป้องกันการรุกราน พื้นที่ป่าดิบชื้นของเกาะช้างมีความหนาแน่นและซับซ้อนทำให้ยากที่ศัตรูจะเล็ดลอดเข้ามาได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้พื้นป่าเป็นที่พัก การซ่อนอาวุธ หรือแม้กระทั่งเป็นที่หลบซ่อนจากการโจมตีทางอากาศ ป่าเหล่านี้มีบทบาทสำคัญที่ทำให้ทหารอยู่รอดได้ มาลองจินตนาการว่า ป่าสุดอันเงียบสงบนี้เคยดังก้องด้วยเสียงฝีเท้าของทหาร พร้อมกับเสียงกระซิบสั่งการในยามสงบหรือ มันเยี่ยมจริงๆ ที่ได้รู้ว่าธรรมชาติสร้างความปลอดภัยมากน้อยเพียงใด หนึ่งนาทีเล่าเรื่องยังมีอีกเยอะ กดติดตามไว้ครับ